สุขสบายดี ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวงดนตรีก็อยู่ทางเบื้องพูน ทางหมอลำก็เพิ่นกำลังจัดเวที เปิดมีท่านผู้ชมเนาะพี่น้องมาโอ้พี่น้องเฮามาถ่ายรอชมรอเชียร์หมอลำ หลายหลายพี่น้องมื้อนี้ ก็เป็นมื้อบุญกุมเข่าของเอ่อบ้านดอนแยงมีวงดนตรีนำมีหมอลำนำ มีคณะมาแต่พุ่นแหละปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอยู่ทางเบื้องนี้ ไปพี่น้องพาเราเบิ่งบรรยากาศตอนนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้อง ลม ลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาหลายหลายผู้หลายคน ก็มาถ่าเบิ่งหมอลำเรื่องนี่นะเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้า พี่ถ้าน้องมาละถ่าเบิ่งก็คนก็หลายพี่น้องเอ้ยหลายหลาย นี่แหละ หมอลำเพิ่นมาแต่ปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้พอเพิ่นสิมาฮอดก็บ่แม่นธรรมดา จนค่ำเติบแล้วเพิ่นเตรียมตั้งเวทีคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องกับเพชรพระลานแหละนะพี่น้องเนาะ ลองใจประกายฟ้าเพชรพันด่านไม่แม่นว่า แข้งใจ เที่ยงใจประกายฟ้า เที่ยงใจสบายพรเพชรพระลานเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ่านก็บ่ถือคุณพี่น้อง เริ่มเพราะมันบังไว้อยู่พี่น้องเนาะ เนี่ย เอฟ ซี เฮาทางนี้ก็ป้าดพี่น้องแฟนๆหมอลำเฮา ก็มาแต่บ้านก็อื่นบ้านใกล้บ้านไกลหลายบ่องหลายใบบ่อนมีแต่คุณพ่อคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งหมอลำ มื้อนี้ก็โอ้ดีใจหลายว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งหมอลำเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
โดยโดย เอฟ ซี ตัวจริงนี่เนาะโดยพี่น้องมาแล้วนี่นี่พี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยอยู่ดีแม่กันไปเลยโดยโดย พี่น้อง เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่น
ถ่ายให้เด้อก็ไปจะเข้า
อย่าเข้าคือกันหมดเลยก็ได้ มาแต่บ้านใดน้อยนี่เนาะ
เอออยู่โคกแรง
โอ้โคกแรงเฮานี่ตัวนี้นี่ทางเวอันยังดงคันคู่นี่เนาะ
โดยโดย
โดยงูมาไกลนี่พอแล้วเด้เนาะ บ่เป็นว่าไกลเด้ ก็บ่ไกลเนาะนี่เข้าไปใกล้ๆนี่โดยโดย
มาแต่สลีปากกล้วยพุ่น
ว้าว ไกลกันเนาะ
เจ้าอยู่ไสสัน
เบิ่งมันสะแจ้งเด้อข่อยก็อยู่วงดนตรีพุ่นล่ะข่อยมาเก็บคลิปซื่อๆ เดี๋ยวมันสะแจ้งเด้ออย่าเมื่อปากันเด้อ โดยโดยโดย บ่ปาดอกบ่ปาดอกแม่บ่ปาดอกเนาะพี่น้อง อ่า เอฟ ซี โดยโดยโดยผู้หลายหม่องหลายบอนนี่พี่น้องเนาะ ผู้บ้านใกล้บ้านไกลเนาะพี่น้องเนาะผู้บ้านใกล้ก็สิมาน้ำหลังเนี่ย อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บภาพไปเรื่อยๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกัน พุ่นละ เฮากับวงดนตรีพูดทางเบื้องพุ่นพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งวงดนตรีซะก่อนพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เบิ่ง ช่วงเรื่องหมอลำนี่ซะก่อนนะพี่น้องเนาะจะหน่อยจังสิพาพี่พาน้องเลาะไปพุ่นละทั้ง วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเฮาพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยออกพี่ดอกกล้อง โอ้โอ้มาใส่นอนคือรูปรอแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเข้าเขาน้อง นี่แหละ แต่มาให้พี่ให้น้องรอเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้พี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องเนาะ แล้วผมก็สิไปลงดนตรีพี่น้องอู้เนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องดนตรีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นหมอลำปะทะกันมื้อนี้ หนุ่มแสงเดือนปะทะหมอลำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ อุ้ยคนกำลังหลั่งไหลมาอุ้ยไฟดับพี่น้องเอ้ย กำลังหลั่งไหลมาป้าไฟกำลังดับ โอ้ไฟดับสุดสายเลยตัวนี้นะ พี่น้องเนาะ ถ้าพูดก็สิเป็นวงดนตรีเนาะพี่น้องเนาะพุ่น เบื้องหลังอุ้ยคนกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะไฟดับบัดนี้โอ้ยบัดนี้ พี่น้องเนาะ ไป เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเอ่อวงดนตรีเนาะพี่น้องเบื้องนี้เนาะวงดนตรี แต่ว่าเบื้องนี้ก็สิเป็นหมอลำเลยพี่น้องนี่เบื้องนี้ บ่ได้อยู่ห่างไกลกันเด้อพี่น้องอยู่ห่างไกลกันเติบ <laughs> อันนี้สิเป็นหมอลำเนาะคณะหมอลำเพิ่นอยู่ข้างเบื้องนี้ หันมาหันนี่เป็นวงดนตรียืนอยู่นี่ได้เลยพี่น้องได้สองที่ พี่น้องเนาะ
ผัวมาพี่ชายโอ้ ยบอกพอได้ ผัวมาบนน้องโอ้ย ละน้องโอ้ยน้อง ไม่น่า โอ้ ยละนะ พี่หนาว เดี๋ยวมาบัดนี้เดี๋ยวปอเอ้ยปอ หา น้อง หาของ และน้องกลัวลงใจเขาพาคุณเจ้าผู้นางฟัง ลาขอเขาไม่ครั้งพระคุณทานอาจารย์สอน พระลูกตอนเป็นแค่ ได้ทำมา เสียไม่หลังคือของมาโหยเป็นท่าพี่น้องคนตาหยอกไปดังกองหัวสนาม แววน้ำปอใบไฟมาปุ่นคนปอเจ้าให้มา ทำเรียง ให้ยินเพียงเสียงอยู่ โอ้ อันนี้นะปอ ปอ นานะปอใบไฟกับเจ้า ไอ้แม่น้ำคน งานแฟน โต อันไออาทาน และน้ำผลงานอันดี น้ำความจริง เดือนมา สวัสดีพี่น้องวันนี้สิพามาเบิ่งลำเรื่องเนาะ อยู่บ้านดอนแยง นี่แม่แม่ปุ่นเท่านี้ บ้านหน่อย
โอ้ท่านผู้ชมหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจนล้นออกมาทางข้างพี่น้องนี่ ท่านผู้ชมล้นหลายจนล้นออกมาทางข้างเลยนี่พี่น้องโอ้โห จนออกมาทางข้างเลยพี่น้องเนาะท่านผู้ชมหลายหลายเลยนี่ โอ้งานนี่งานใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมล้นออกมาด้านข้างเลยพี่น้องเนาะ
เอาสีเพื่อนๆล้างหน้าเบิ่งสักหน่อย แต่ว่าเป็นตะอีโตนลงอยู่ได้เนาะ อีโตนหนาว เอ้ยเอ้ยเนี่ย
นี่คือผลงานการฟ้อนของหัวหน้าหมอลำทีมงาน นางเอกสาวลาวใต้เพียงแต่
ให้เกินขาดคันแรงง่ายได้คนป่วยแสวงหาบนอิ่มคุ้มพอน้อย หากินก่อยเชื่อคุมแต่ศรัทธาบ่เคยห่างอุปถัมภ์พระเลี้ยงจังหันเศร้าขันสมเพศหันไปเบาสู่เพิ่นฟังเบิ่งกันดูยายจันสีเอ่ยฉากนี้ติดตามจากยายจันสีมอบหน้าที่ให้ นางเอกสาวเสียงหองคำพองชินโสดมอบให้มาในทองเดืองของนิทานเงาหางเงากับเพชรพระราชจัดเสนอให้มันม้วนขน่อย
โอ้ โอ้ย ละฟ้าเอ้ย ฟ้าห้องสาย เพื่อมีผู้บ่าวไปเด็ดน้ำสะดอก เอาอาจารย์พาไปแบบมวนๆในลงมนต์คนสีซอให้แน่อาจารย์
อ่าโถ่พี่น้อง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยสาวบ่ต้องคือหอดอ่างก็หับกระดิ่งดีใจติดพะวงบ่แห้งแห้งทะลุควบคุม
แล้วพี่น้องไปเฮากลับพี่น้องเอ้ย
มรสุมเอ๋ยเราห่วงแต่เขาเขาบ่อยาก
อ่ะพี่น้องคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะขอขอบใจไปทุกบองทุกบอลเราฟังเล่าฟังไทย ผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุข สบายดี